สวัสดีค่ะ เช้านี้พี่น้อง หลังจากมาแต่วัดนะคะ ไปทำบุญวันอาสาฬหบูชาเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็มาฮอดบ้านสวนนะคะ ก็มาถอนข่าพี่น้องนะคะ อันนี้ข่านะคะ มีทั้งข่าเกษตรแดงใหญ่พี่น้อง อันใหญ่ๆ นี่ก็ข่าเกษตรแดงใหญ่นะ ถ้าตัวใดลำใหญ่ๆ นี่คือข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ ลำน้อยก็เป็นข่าแดงบ้านเฮานี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือปลูกไว้ในฮั้วในสวนเฮานี่ค่ะ พอได้อยู่ได้กินเนาะ ถอนข่ามื้อนี้นะคะ นี่ก็งามเติบพี่น้อง ได้หลายเติบ ถ้าแม่นขายก็ได้ประมาณ 30 นะคะพี่น้อง 30 40 บ่ขายแพงเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ก็คือกำลังสิมาปอกข่านี่ค่ะพี่น้อง ปอกข่า ปอกไว้ท่านึ่งนะคะ มื้ออื่นเช้าสิไปวัดอีกนะคะ สินึ่งใส่ปลาไปวัดมื้ออื่นเนาะค่ะ วันออก มื้ออื่นนี่วันเป็นวันเข้าพรรษาเนาะค่ะ ก็ซื้อปลามา 2 กิโลนะคะ ปลาเอือบบ้านเฮานี่พี่น้อง แล้วก็หาผักหยังมานึ่งใส่กันกับปลาเนาะค่ะเนาะ นะ เตรียมทำบุญมื้ออื่นคือเก่าเนาะค่ะ ก็ได้ข่าในไฮ่ในสวนเฮานี่ล่ะค่ะ ไว้เป็นผักเนาะค่ะ ข่ามีประโยชน์นะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้นะคะ ในครัวเรือนก็บ่เสียหลาย ปลูกง่ายค่ะพี่น้อง ว่าแต่หัวลงดินข่านี่นะคะ บ่ต้องดูแลอิหยังหลายก็ได้กินคือเก่านะคะ ตัวนี้นะ ปลูกตามประสานี่ก็ได้กินข่านะคะ แต่ถ้าอยากให้มันงามพิเศษก็คือต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษคือว่าล่ะค่ะ นำคลิปสวยๆ นะคะ เกี่ยวกับข่ามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะ อันนี้คือผลผลิตบ้านเฮานะคะ ผลิตสวนเฮานะคะ ปลูกไว้หลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ ใส่นึ่งใส่แกงนะคะ กับป่นกับแจ่วได้หมดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะ เป็นสมุนไพรก็ว่าได้เนาะค่ะ ส่ำนี้ก็เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เสียงเครื่องก็ล้อมข้างล้อมแอวอยู่ ทั้งของพ่อบ้านเจ้าของนาใกล้ๆ กันนะคะ เปิดแข่งกันอยู่ มันอยู่กลางทุ่งนาเนาะค่ะ ส่ำนี้ก่อนค่ะ